สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่ดูและอ่านกันค่ะ ข้อเท็จจริง คือข้อความที่แสดงเรื่องราว เหตุการณ์ และสิ่งต่างๆ หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่สามารถพิสูจน์ให้เห็นจริงได้ และมีหลักฐานยืนยัน ข้อคิดเห็น คือข้อความที่แสดงความรู้ ความเชื่อ ความคิดของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเราอาจไม่เห็นด้วยก็ได้ หลักการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากการอ่าน ข้อแรก ตั้งใจอ่านเรื่องนั้นๆให้เข้าใจเสียก่อน ข้อที่2นะคะ ต้องจับประเด็นสำคัญหรือใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านให้ได้ และข้อที่3ค่ะ พิจารณาว่าข้อความในเรื่องส่วนใดเป็นข้อเท็จจริง และส่วนใดเป็นข้อคิดเห็นค่ะ หลักการพิจารณาแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ข้อเท็จจริง จะต้องเป็นข้อความที่มีความเป็นไปได้ มีความสมจริง มีหลักฐานเชื่อถือได้ แล้วก็มีความสมเหตุสมผลด้วยค่ะ ในส่วนของข้อความที่เป็นข้อคิดเห็นนะคะ ก็จะเป็นข้อความที่แสดงความรู้สึก เป็นข้อความที่แสดงการคาดคะเนหรือคาดเดา เป็นข้อความที่แสดงการเปรียบเทียบ และเป็นข้อความที่เป็นข้อเสนอแนะ หรือเป็นความคิดเห็นของผู้พูดนั่นเองค่ะ เพื่อความเข้าใจเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างข้อความที่เป็นข้อเท็จจริง ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย จากข้อความนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเป็นข้อความที่เป็นจริง ก็คือในปัจจุบันประเทศไทยของเราก็ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมคะ ก็คือเป็นสิ่งที่กำลังเป็นอยู่จริง มีหลักฐานอ้างอิง เราจึงจัดข้อความนี้เป็นข้อเท็จจริงค่ะ ในส่วนตัวอย่างที่เป็นข้อความที่เป็นข้อคิดเห็นนะคะ การปกครองระบอบประชาธิปไตยดีที่สุด จากข้อความนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นข้อความที่แสดงทัศนะหรือความคิดเห็นของผู้เขียน ว่าเขากำลังคิดว่าการปกครองประเทศไทยเนี่ยดีที่สุดกว่าการปกครองแบบอื่นๆ ซึ่ง นักเรียนหรือว่าผู้ที่อ่านเนี่ยจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับข้อความนี้ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ข้อเท็จจริง พ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์อักษรไทย ซึ่งในข้อความนี้นะคะ ก็เป็นข้อความที่มีข้อมูล มีเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่ จดไว้เป็นลายลักษณ์อักษรก็ ถือได้ว่ามีหลักฐานอ้างอิงข้อความนี้ค่ะ ทำให้ข้อความนี้เนี่ยเป็นข้อเท็จจริงค่ะ ส่วนตัวอย่างข้อความที่เป็นข้อคิดเห็นนะคะ การกินผักผลไม้มากๆ น่าจะดีต่อร่างกาย ก็คือเป็นความคิดเห็นของผู้ที่เขียน โดยที่ผู้อ่านหรือว่านักเรียนเนี่ยจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับข้อความนี้ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ข้อเท็จจริง คำว่าสลัดเป็นภาษามาลายู หมายความว่าช่องแคบในทะเล ชาวมาลายูที่อยู่บนฝั่งทะเลในช่องแคบ มักประพฤติตนเป็นโจร ดักปล้นเรือสำเภาที่แล่นผ่านช่องแคบมะละกา จึงเรียกกันว่าโจรสลัด ในส่วนตัวอย่างที่เป็นข้อคิดเห็นนะคะ เดินเรื่อยเข้าไปในบ้านต้องตะลึงลานใจไปทั้งซ้ายและขวา ดอกไม้บานสะพรั่งเต็มไปทุกแห่งหน ทางด้านซ้ายเป็นไหล่เขา มีดอกไม้บานสวยไปตลอดทั้งแนว ที่ระหว่างสองทางเดินก็มี ทางด้านขวาก็มากมายล้นไปหมด ลังเลใจไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างแล้ว เรามาลองฝึกทำกันดูนะคะ นักเรียนลองพิจารณาทั้งสองข้อความนี้ดูนะคะว่า ข้อความใดเป็นข้อเท็จจริง และข้อความใดเป็นข้อคิดเห็นค่ะ ข้อความแรก เราควรต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยอัธยาศัยไมตรีอันดี ให้สมกับนามว่าสยามเมืองยิ้ม และข้อความที่สองนะคะ สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มาดูเฉลยกันค่ะ ข้อความแรก เราควรต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยอัธยาศัยไมตรีอันดี ให้สมกับนามว่าสยามเมืองยิ้ม ข้อความนี้เป็นข้อความที่เป็นข้อคิดเห็นค่ะ เนื่องจากในข้อความนี้นะคะ เป็นข้อความที่แสดงความคิดเห็นของผู้เขียนค่ะ แล้วก็มีคำที่แสดง ให้ทราบว่าเป็นข้อคิดเห็นนะคะ นั่นก็คือคำว่าควรนั่นเองค่ะ ส่วนอีกข้อความหนึ่งนะคะ สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ข้อความนี้เนี่ยเป็นข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงค่ะ เนื่องจากเป็นข้อความที่มีข้อมูลเอกสารตำรา ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วเนี่ยสามารถนำมาอ้างอิงข้อความนี้ได้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อความแรก ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น ข้อความที่2คนเรียนเก่งย่อมประสบผลสำเร็จในชีวิตเสมอ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อความแรกค่อนข้างง่ายค่ะ เนื่องจากนักเรียนทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าดวงตาเป็นอวัยวะที่เราใช้ในการมองเห็นถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อความแรกก็เป็นข้อความที่เป็นข้อเท็จจริง ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นะคะ ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็นจึงเป็นข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงนั่นเองค่ะ ส่วนอีกข้อความหนึ่งนะคะว่า ข้อความที่ว่าคนเรียนเก่งย่อมประสบผลสำเร็จในชีวิตเสมอ ข้อความนี้เนี่ยเป็นข้อความที่แสดงข้อคิดเห็นของผู้เขียนค่ะ ก็คือเขาคิดว่าคนเรียนเก่งจะต้องประสบผลสำเร็จในชีวิตแน่นอน ซึ่งผู้ที่อ่านเนี่ยอาจจะรู้สึกเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ พระสุนทรโวหาร นามเดิมผู้ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่ และข้อความที่2ค่ะ ฉันคิดว่าเดินทางด้วย MRT เร็วกว่า BTS เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อความแรก พระสุนทรโวหาร นามเดิมผู้ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรภู่ ข้อความนี้จัดเป็นข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะ เนื่องจากเรามีเอกสารตำรานะคะ ทางประวัติศาสตร์ ที่เราสามารถนำมาใช้อ้างอิงข้อความนี้ได้ค่ะ ส่วนข้อความที่2นะคะ อันนี้ค่อนข้างง่ายเลย เพราะว่ามีคำที่แสดงความคิดเห็นอยู่ในข้อความด้วยก็คือคำว่าคิดว่า ฉันคิดว่าเดินทางด้วย MRT เร็วกว่า BTS เป็นข้อความที่แสดงข้อคิดเห็นค่ะ นั่นก็คือผู้เขียนเนี่ยเขาคิดว่าการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT เร็วกว่ารถไฟฟ้า BTS นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาลองแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากนิทานสนุกๆกันบ้างนะคะ นิทานเรื่องพ่อค้าเกลือกับลา กาลครั้งหนึ่ง ในวันที่อากาศร้อนจัด มีลาตัวหนึ่งเดินโซเซไปมาด้วยการบรรทุกสินค้าที่หนักมาก ขณะที่ลากำลังเดินข้ามสะพาน มันรู้สึกหน้ามืดและตกลงไปในแม่น้ำ พ่อค้ารู้สึกว่าสินค้าของเขาเบาลงอย่างมาก เนื่องจากสินค้าเป็นเกลือ ทั้งหมดจึงละลายลงในน้ำ วันรุ่งขึ้น พ่อค้าได้บรรทุกสินค้าที่มีน้ำหนักเบามากไว้บนหลังลา เพราะต้องการให้ลาบรรทุกสบายขึ้น หลังจากเหตุการณ์ที่ลาตกลงไปในแม่น้ำเมื่อวานนี้ แต่เมื่อลาเห็นแม่น้ำใกล้ๆ มันจึงพูดกับตัวเองว่า ถ้าฉันตกลงไปอีกครั้ง ของก็จะเบาเหมือนเมื่อวาน จากนั้นมันก็แกล้งตกลงไปในแม่น้ำ แต่สิ่งของเริ่มดูดซับน้ำและมีน้ำหนักมากเหมือนหินจนเอียงมาทับลำตัวของลา เนื่องจากสินค้าในครั้งนี้เป็นผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายจะมีน้ำหนักมากเมื่อดูดซับน้ำ เมื่อถึงเวลานั้นลาก็ตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันสายเกินไปแล้ว ท้ายที่สุดลาก็จมน้ำตาย คติสอนใจเรื่องพ่อค้าเกลือกับลา เช่นเดียวกับลาตัวนี้ คนที่ชอบคดโกงอาจจะโชคร้ายได้ แม้ครั้งหนึ่งจะทำให้เขาโชคดีก็ตาม ต่อไปเรามาลองแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากนิทานเรื่องพ่อค้าเกลือกับลากันดูนะคะ มาดูในส่วนของข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงกันก่อนนะคะ ข้อความแรก เนื่องจากสินค้าเป็นเกลือทั้งหมดจึงละลายลงในน้ำ และข้อความที่ 2 เนื่องจากสินค้าในครั้งนี้เป็นผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายจะมีน้ำหนักมากเมื่อดูดซับน้ำ เหตุผลที่ทั้งสองข้อความจัดเป็นข้อเท็จจริง ก็เนื่องจากเป็นข้อความที่มีข้อมูล มีเอกสารทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็สามารถนำมาอ้างอิงได้ว่าเป็นจริง นั่นก็คือข้อความแรกเนี่ย เกลือก็คือมีคุณสมบัติที่สามารถละลายน้ำได้นะคะ แล้วก็ข้อความที่2เนี่ย ผ้าฝ้ายก็มีคุณสมบัติที่เมื่อดูดซับน้ำแล้วจะทำให้ตัวผ้าฝ้ายเนี่ยมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นค่ะ จึงทำให้ทั้งสองข้อความนี้เนี่ยจัดเป็นข้อเท็จจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ค่ะ และในส่วนของข้อคิดเห็นนะคะ ข้อความแรก เขารู้สึกว่าสินค้าของเขาเบาลงอย่างกระทันหัน และข้อความที่ 2 สิ่งของเริ่มดูดซับน้ำและมีน้ำหนักมากเหมือนหินจนเอียงมาทับลำตัวลา ซึ่งทั้งสองข้อความนี้นะคะ จัดเป็นข้อความที่แสดงข้อคิดเห็นของผู้ที่เขียนค่ะ ก็คือมีคำที่แสดงข้อคิดเห็นอยู่ในข้อความด้วยทั้งสองข้อความก็คือคำว่ารู้สึกกับคำว่าเหมือนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างแล้วก็ได้ลองทำกันไปแล้วนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเนี่ยทำแบบใบงานเรื่องข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น โดยนักเรียนสามารถจะพิมพ์ใบงานออกมาเขียนหรือเขียนตอบลงในสมุดก็ได้เช่นเดิมค่ะ และในวันนี้นะคะ เวลาในการเรียนวิชาภาษาไทยก็ได้หมดลงแล้ว คุณครูก็อยากจะฝากไว้ว่าให้นักเรียนเนี่ยใช้เวลาว่างในการทบทวนบทเรียน แล้วก็ทำงานที่คุณครูมอบหมายให้เสร็จเรียบร้อย แล้วอย่าลืมส่งรูปมาในไลน์ของแต่ละห้องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ